เคว้งคว้างกว้างกลางน้ำ เรือลำน้อยล่องมา อะไร มา วันนี้จะปามาผ่อต้นไม้นะครับผม ตะเมินตะเถินเมื่อคลิปใดบ่ฮู้แล้วนะครับผม นี่ผมจะก้อยๆ หมุนหื้อผ่อก่อน แล้วก็จะก้อยๆ ตกแต่งกั๋นไปนะครับ ก๋านปลูกต้นไม้เนี่ย จะมีต้นตี้ปลูกในดิน แล้วก็ปลูกบนดินนะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าต้นไม้ประดับ ต้นไม้โชว์ความสวยงาม ใผตี้ชอบต้นไม้สวยงามก็จะแต่งไว้ ก๋านตี้จะทำต้นไม้นี้นะครับผม หื้อมันได้รูปทรง หื้อมันสวยงาม หนึ่งเลยต้องใจ๊เวลานะ สอง ต้องใจ๊ความฮู้ในก๋านตี้จะทำมันตวย ความเข้าใจ๋ต้นไม้ตวย แล้วก็ต้องรอมัน รอหื้อมันเติบโต อย่างต้นนี้นะครับ 2 ปี๋แล้วนะครับ ต๋อนี้นะ แต่งไปเรื่อยๆ วันนี้ก็จะมาแต่งแหมหน้อยนึ่ง ต่อจาก EP ตี้แล้วผมได้ดัดอะหยังต่างๆ นะ แล้วก็จะมีบางกิ่ง ถ้าสังเกตนะ มันจะตุยนะครับ หรือว่ามันหัก มันอะหยัง บ่รอดนั่นเอง นี่เฮาก็จะมาไล่คัดกิ่งตี้มันตุยมันหยังออก กิ่งตี้เฮาจะเก็บไว้ เฮาก็จะเก็บไว้ อันไหนตี้เฮาบ่เอา เฮาก็ไล่ตัดออกนะครับผม มา นี่จะไล่ตอนไปแต่กิ่งแต่กิ่งนะครับ ผ่อกั๋นไปแต่น้อยแต่น้อยนะครับ ค่อยๆ งอกแงกงอกแงกอะหยังบ่ฮู้นะเนี่ย นี่ผมจะตัดออก ตัดกิ่งตี้บ่เอาออกนะครับ ตี้มันรกรุงรังอะหยังต่างๆ ตัดติดโคนเลย อันนี้เฮาจะเอากิ่งนี้ไว้ นี่เฮาจะเอาออกนะครับ นี่ก็จะเอาออก ตัดเลย อันนี้ถ้าออกตังในนี่มันจะรก ตัดออก นี่จะตัดออกไปเลย ยังบ่ต้องก๋านกิ่ง เราจะเหลือไว้กิ่งนึ่งนะครับผมนี่ ก็กิ่งนี้ก็จะยาวขึ้น เป๋นกิ่งตี้ดัดต่อไป ถ้าเฮาดัดเฮาก็ต้องรออายุนะครับ ถ้าหนุ่มเกินมันก็จะบ่ค่อยรอด อย่างกิ่งตังป๋าย ตี้บ่รอดเพราะว่าหนุ่มเกิน อย่างเงี้ย ถ้ามันบ่รอดเฮาก็เตะออกนะครับผม ลวด อันนี้เฮาจะตัดออกเลย เพราะว่าเฮามีกิ่งนี้แล้ว ออกไปเลยนะครับ แต่งไปเรื่อยๆ กิ่งนี้มันบ่รอด ตอนแรกผมจะเอากิ่งนี้ มันบ่ได้ก็เลยเอาออกเลย มา เสร็จแล้วผมจะมาทำเกี่ยวกิ่งนี้นะครับผม ตี้เหลือ ค่อยๆ แต่งกั๋นไป นี่มาทำเกลียวกิ่งนี้ ปักลงนี่ ทำเกลียวไว้ มันเป็นเกลียว กิ่งนี้มันขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันบ่รอดแห่งนี้บ่ได้ เราก็จะตัดแค่นี้นะครับ เอากิ่งตี้บ่รอดนี่ออก แกะลวดออกเลย จะมีลวดอยู่ อ๋อ ดัดไว้ ปี๋นี้น่าจะเข้าปี๋ตี้ 3 แล้วนะครับ สำหรับต้นนี้นะ ทีนี้เราจะประคองกิ่งนี้ไว้ เราก็มาวัด มามัดไว้ตังลุ่มนี้ ไว้นี่ก่อน เสร็จแล้วจะไล่ตัด นี่นะครับ พวกนี้จะใหญ่เร็วมาก กิ่งพวกนี้ตี้ออกมาทีหลัง เราจะเอาออกหมดเลยนะ เพราะต๋อนนี้เราต้องก๋านตอตี้ใหญ่ แล้วก็เอากิ่งตี้เราได้ดัดไว้นั้น เก็บไว้เฉยๆ มา อันนี้ออกมาอีก เราก็จะเอาออก เนี่ย พวกนี้เนี่ย จะใหญ่เร็วมาก ดึงออกเลย อันนี้ต๋อนยอดมัน จะเหลือไว้เฉพาะนะครับ อันไหนตี้มันสูงเกินเราก็จะออก ใหญ่เกินก็จะออก ก็จะได้รูปทรงกิ่ง ช่วงนี้มันเป๋นช่วงหน้าฝนนะครับ เราจะตอนใบหื้อนักตี้สุด แต่ก็จะเหลือไว้พ่องเหมือนกั๋น นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับต้นเฟื่องฟ้า ตี้เอามาแต่งหื้อผ่อหื้อกอยหื้อชมวันนี้ก็ เฮาจะเก็บไว้อี้ก่อน เดี๋ยวจะแต่งแหมต้นนึ่งครับ แล้วนี่ก็จะเป๋นแหมต้นนึ่งนะครับ ตี้ได้แต่งเอาไว้ มีหัวบุกหัวบอนอย่างหัวออกนี่เต็มเลย จะเอาออกนะครับผม <coughs> ถ้ามันใหญ่ในนี่ก็ มันจะเจริญเติบโตในนี่ ต้องออก หัวเบ้อเร่อเลย ต้นนี้หัวอยู่ไหน หัวออก ถ้ามันจะเกิดเรื่อยๆ ต้องเอาหัวออก หมดแล้ว ถมเหมือนเดิม จะมาผ่อต้นนี้ก่อน จะไปทรงอย่างบ่ฮู้นะครับผม แต่งไว้ก่อน แต่ว่าตอบ่ใหญ่เตี้ยต้นเนี้ย ต้นนี้เอากิ่งน้อยนะครับ มาปลูก เฮาจะไล่ลิดกิ่งตี้มันออกใหม่ เริ่มเป๋นเกลียวละ ลำต้นเริ่มมีเกลียว มันจะไล่ตัด ไล่ตัดไล่ลิดเหมือนกั๋น และนี่ก็จะเป๋นเฟื่องฟ้าแหมต้นนึ่งตี้เฮาได้ทำไว้ บางคนก็อาจจะมีคำถามมานะครับว่า อะหยังต้องลิดใบมันออกนะครับ และอะหยังต้องเอากิ่งออกทั้งหมด เพราะว่าเฮาต้องก๋านหื้อกิ่งแบบของเฮาเนี่ย เขาฮ้องว่ากิ่งแบบ มันโตขึ้นพร้อมกับอันนี้นะครับ มันจะมีขนาดตี้พอดีกั๋น แล้วเฮายังจะบ่หื้อกิ่งอื่นนั่นนะมันเกิดนะครับ บ่อยากจะหื้อมีกิ่งใหม่ เฮาจึงจะฮักษาทรงเนี้ย ทรงตี้เฮาทำไว้ดัดไว้เนี่ย ไว้หื้อเป๋นแบบนี้ไว้ก่อน เพื่อหื้อกิ่งเนี่ยมันโตขึ้นแล้วก็ มันแก่ขึ้น มีขนาดแก่ขึ้น ขนาดใหญ่ขึ้น วันหน้า ถ้าเฮาจะเอากิ่งอะหยังน้อยๆ เฮาก็ค่อยว่ากั๋นกำนะครับ นี่เฮาจะเลี้ยงไว้อย่างอี้ก่อนนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาต้นไม้นะครับ ต้นไม้ดัด ต้นไม้นี่จะทำยาก ยากกว่าตี้ปลูกลงดินนะ ถ้าปลูกลงดินนี่เฮายังดูแลเปิ้นในดินได้อะหยังได้ อันนี้เฮาใส่ในกระถางควบคุมก๋านเติบโตตวย แล้วก็ดัดนะ ดัดอันไหนตี้กิ่งตี้เฮาบ่เอาโผล่ออกมา เฮาก็จะค่อยมาแต่งเอี้ยไปเรื่อยๆ นะครับผม เป๋นระยะๆ จ๋นกว่ามันจะสวยงาม แล้วมันจะขึ้นรูปเอี้ย พอมันอยู่ฮูปอี้แล้วปุ๊บ วันหน้าเฮาก็จะถอดออกนะครับผม สำหรับเคเบิลไทตี้เฮามัดไว้เนี่ย คือเฮาเอาไว้หื้อเขาอยู่รูปแบบนี้ก่อนนะครับ วันหน้าเฮาก็ก้อยแกะออก พอเขาอยู่รูปปุ๊บเฮาแกะออก ก็อาจจะเอาอย่างอื่นมามัด อาจจะเป๋นลวดเป๋นอย่างตี้มันดูดีกว่านี้นะครับผม ก็ค่อยผ่อกั๋นต่อไปนะครับ แล้วก็คลิปหน้าก็จะเอามาอัปเดตหื้อกั๋นผ่อแหม ว่าจะได้ทำกั๋นอย่างใดนะฮะ ในสวนเนี่ย มันก็มีหลายอย่างนะครับผม เป๋นทุกอย่างแหละตี้เอามาปลูกนะฮะ ในสวนเนี่ย พร้อมทั้งไม้อี้ตวย ต้นมะขามมันก็ยังบ่เถิงเวลานะครับผม นะ อู้เถิงต้นมะขามเดี๋ยวผมจะหื้อผ่อกำก่อนปิดคลิปนะ อันนี้สำหรับต้นมะขามตี้ทำไว้นะครับผมนี่ ดัดแล้วก็ปั่นลวดอะหยังต่างๆ ไว้ นี่ ตัดฮากตัดอะหยังไว้ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ มันยังบ่เถิงเวลาตี้เฮาจะเล็มจะตัดหยังเตื้อ มันก่ำลังป่ง ก่ำลังมียอดอ่อนออกนะครับ เฮาก็จะละไว้ก่อน เลี้ยงไว้ก่อน ลืมไปเลย วันหน้าก็จะมาแต่งแหมรอบนึ่งนะครับผม เนี่ย ต๋ามสไตล์ตี้เฮาได้แต่งไว้เนี่ย อาจจะมีก๋านถอดเกลียวออกพ่อง หรือว่าอะหยังต่างๆ นะครับ หรือว่าจะแต่งกิ่งแต่งอะหยัง ก็มีในอนาคตต่อไปแหมเมินอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ตี้เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม หื้อกำลังอกกำลังใจ๋ต่างๆ นะครับผม คลิปนี้ก็เป๋นสาระเรื่องต้นไม้ประดับนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถนำไปทำได้นะครับ แต่ต้องใจ๊เวลา ใจ๊ความฮู้ แล้วก็เฮียนฮู้กับต้นไม้ต่างๆ ตี้เฮาเอามาทำตวยนะครับ สำหรับคลิปนี้กระผมปี้ Nan Neng ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเฮาไปปะกั๋นในคลิปหน้านะครับ สำหรับก๋านอัปเดตต้นไม้ต่างๆ ก็จะเอามาอัปเดตหื้อเรื่อยๆ นะครับ ในก๋านทำอย่างต่างๆ ในก๋านขยับ สับเปลี่ยน หรือว่ามันบ่รอด มันตุยพ่อง เฮาก็จะมาอัปเดตหื้อกั๋นผ่อโดยความจริงนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม ปะกั๋นได้ในคลิปหน้านะครับผม กราบสวัสดีครับ